มา ตัวนี้เส้นน้อยมาจากตัด ตัดเส้นยาว อันนี้ให้เป็นสี่เส้น เพื่อที่เราจะทำด้านล่าง ใครที่มีไฟ กับเทียน อะไรเงี้ย ก็มาใช้ เพราะว่า อีด้ายอันนี้มันหลุด มันตรงปลายมันหลุดได้ ถ้าเราดึงแรง ค่อยๆ ถ้าเข้าไปเยอะมันจะหดเยอะเกิน เห็นไหม โดยประมาณ อีกด้านหนึ่ง ที่จริงทำ ทำกับทุกเส้นทุกปลายเลยก็ได้ เสร็จ เราก็มาจับคู่แบบนี้ เอาจี้มา อันนี้ด้านบน อันนี้ด้านล่าง วิธีการทำก็คือ เอาปลายเข้าไปด้านหลัง ด้านหลังที่ไม่มีสีทอง เสร็จแล้ว เอาห่วงเนี่ย มารออยู่ด้านหน้า แล้วก็เสียบเข้าไป นี่ แล้วก็ดึง หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ด้านหน้า หน้าตาด้านหลังจะเป็นแบบนี้ โอเค เสร็จแล้ว มัดใต้อีกทุกหนึ่ง อืม ก็ดึงปมให้มันอยู่ด้านล่าง เอ๊ะ ยังไม่ได้มัด โอเค นี่ นี่ แล้วก็เอาเหรียญใหญ่มา อันนี้เล็ก อันนี้อันใหญ่ อันใหญ่อยู่ด้านล่าง อันเล็กอยู่ด้านบน แล้วก็คล้องเข้าไป ได้อันนึงคล้องเข้า ด้านหน้า ได้อันนึงคล้องเข้า ด้านหลัง คือเหรียญด้านหนึ่งมันจะเป็นภาษาจีนกับอีกด้านหนึ่งมันเป็น เป็นลาย จริงๆไม่ซีเรียส เอาให้แค่มันอยู่ทรงตรงนี้ก็พอ แล้วก็จับให้มันเป็นมุมนี้ เอาด้านแหลมเข้าด้านบนล่าง เสร็จแล้วก็มัดตายจ้า เอ้า อืม ให้มันแน่นให้มันอยู่ทรงแค่นั้นแหละ มัดสองรอบ อันนี้ยังไม่แน่น มัดไปเลยแล้วค่อยมาจัดข้างหลังก็ได้ อืม มัดอีกรอบ อืม ประมาณ แล้วก็มาจัดจัดจัด โอเค นี่คือด้านล่างเสร็จแล้วก็มันจะเข้าไปในพู่ พู่แดงนี้ มาแล้ว ร้อยเข้าไป มันจะมีรูอยู่ ร้อยปลายเข้าไป ร้อยให้พอมันดึงจากด้านล่างได้ แหวก ปลายนี้ ระยะที่เว้นก็พอให้มันแบบดิ้นได้ประมาณนี้ แต่เดี๋ยวอันนี้ได้มันยืดไม่เป็นไรหรอก เสร็จ ห่วงทอง ถ้าตอนแรกมันจะอ้ามาใช่ไหมก็บิดบิดให้มันชิดกันหน่อย เสร็จแล้วก็เอาด้ายห่วงทอง คล้องเข้าไปได้เส้นหนึ่ง แล้วก็มัดปลาย ให้มันลังไว้ ประมาณนี้ อันนี้ไม่ต้องดึงแน่นแบบมัดเบาๆมัดสามทบ ให้มันอยู่ อืมมัดพอมัดสุดท้ายก็ให้มัดแน่นๆมันจะได้อยู่ เสร็จปล่อยได้เลย แล้วก็มันก็จะซ่อนอยู่ในพู่ นี่คือด้านล่างเสร็จมาด้านบน ด้านบน เอาเชือกแดงที่ไม่ตัดมาอันนั้นมันจะคล้องไว้เป็นตัว ตัวสร้อยที่คล้องคอด้วยก็จะยาวโอเค วิธีการทำเหมือนกันเลย คล้องแต่ด้านหลัง อุ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปลนไฟทีหลัง อืม คล้องแต่ด้านหลัง แล้วก็เอาไปอีกด้านเนี่ย มา ไว้ด้านหน้าคล้องไว้อย่างงี้ ก็ดึง อืมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เหมือนด้านล่างเลย มัดอีกทบหนึ่ง มัดปลาย แน่นๆเลย อืมแบบนี้ เสร็จแล้วเอาเหรียญเล็กมา ทำเหมือนกัน คล้องด้านหน้ากับคล้องด้านหลัง มันจะเป็นเลขแปด ด้านหน้า ด้านหลัง เป็นแบบนี้ แล้วก็ดึงลง แล้วก็จัดเหมือนกัน จัดให้เป็นรูปนี้ เอามุมฉากเข้าบนล่าง แล้วก็มัด มัดปลายสองทบ อีกทบหนึ่ง แน่นๆ โอเค หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้ว แค่นี้เลย เสร็จแล้ว แล้วก็ลนไฟ ลนไฟปลาย เพราะว่าอันนี้จะให้เด็กคล้องแล้ว เสร็จ แค่นี้